ในการใช้ชีวิตเนี่ยบางครั้งเราไม่มีโอกาสรู้ได้เลยว่ามันมีอะไรที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรานะครับ แล้ว มันทำให้เราเจ็บปวดทรมานนะ เพราะว่าใจอีกฝั่งหนึ่งอ่ะอยากได้อีกสิ่งหนึ่ง แต่ มันเหมือนกับว่ามันห้ามใจไม่ได้อะที่ต้องไปเลือกอีกสิ่งหนึ่งแทนนะครับ เหตุการณ์นี้พบได้บ่อยๆนะ โดยเฉพาะคนที่มีปม คนที่low self esteem ต่างๆนะ การ low self esteem เนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดปัญหาต่างๆมากมายนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาชวนคุยกันนะครับในหัวข้อที่ว่า ไม่สมหวังในรักเพราะโลกภายในของเราเอง ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่นี่คืออู่ซ่อมความรักนะครับ อยู่กับผมนะครับ ช่างเข้ม เข้มมริวัฒน์นะครับ เราจะมาส่องโลกภายในของเรากันนะครับ วันนี้พี่เข้มจะยกตัวอย่างเคสนะสัก 2-3 เคสเพื่อ เป็นตัวอย่างนะครับ เคสพวกนี้ที่พี่เข้มยกมาเนี่ยพี่เข้มได้ทำการ รวบรวมหลายๆเคสมาเป็น1เคสนะครับ ก็คือเอาหลายๆเคสเนี่ย เอา pattern รวมๆกันมาแต่งเป็นเรื่องใหม่ นะที่พี่เข้มได้รับการ ให้การปรึกษานะครับ ได้รับการปรึกษาคนอื่นนะ รวมถึงเคสของพี่เข้มเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเคสที่พี่เข้มจะเอามาเล่าในวันนี้ด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเคสที่1กันนะทำไม โลกภายในมันจึงสำคัญนะครับ เวลาที่เราต้องการจะมีความรักนะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งมาปรึกษาพี่เข้มนะ คือสวยมากนะครับ เป็นเจ้าของกิจการเลย ดูแลกิจการได้ คือผู้หญิงคนนี้ ไม่จำเป็นต้องมีผู้ชายมาเติมเต็มก็ได้ คือดูแลตัวเองได้ทุกอย่างเพียบพร้อมนะครับ การงานเก่งนะครับ สามารถดูแลงานได้นะจัดการงานได้ทุกอย่างนะครับ แต่ผู้หญิงคนนี้เขามี mindset มีทัศนคติว่าโลกใบนี้น่ากลัว มีแต่คนจะเอาเปรียบนะ ผู้ชายก็จ้องจะนอกใจ คนดีๆหายากนะครับ มีเพื่อนใหม่ก็มีไม่ได้นะ เพราะว่าเพื่อนใหม่เข้ามาก็มีแต่จะสร้างความรำคาญ มีแต่จะเข้ามาโกงนะครับ มีลูกน้องเข้ามาก็โดนโกงนะครับ แล้วงานก็เยอะ งานก็หนักมาก นะครับ คือเวลาคุยไปคุยมาเนี่ยเราเห็นได้เลยว่าชีวิตวัยเด็กอาจจะมีปัญหานะ ครอบครัวอาจจะไม่ได้อบอุ่นนะครับ แต่คนส่วนมากก็จะไม่รู้ตัวนะ คนส่วนมากก็คิดว่า ก็ครอบครัวมันไม่อบอุ่นนะ แต่ไม่เป็นไรนะ เราก็โตมาจนทุกวันนี้ได้จิตใจก็ไม่ได้ผิดปกตินะครับ คนส่วนใหญ่ก็จะคิดแบบนี้นะครับ เคสนี้ก็เช่นกันนะครับ แต่มันมีประเด็นอยู่ตรงที่ว่ามันเกิด confirmation bias คือ วัยเด็กของผู้หญิงคนนี้อาจจะนะโดนฝังปมมาโดย ความเชื่อของผู้ใหญ่ก็ได้ ผู้ใหญ่บอกเฮ้ยเนี่ยโอ้โหน่ากลัวมีแต่คนจะโกงเนี่ยมีแต่คนน่ากลัวนะเดี๋ยวนะคนนี้ก็ ทำร้ายเราอย่างนี้นะครับแล้วเด็กก็จะฝังมาจนโตแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับ อีกเคสหนึ่งก็คือไอ้ความเป็นไปได้อีกความเป็นไปได้หนึ่งก็คือ ตอนที่ ผู้หญิงคนนี้เป็นทารกอาจจะเป็นไปได้ว่าร้องไห้หนักมากแต่แม่ไม่มาดูแลไม่มาสนใจจนกระทั่งหลับไป นะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันนะเด็กก็เลยโอ้โห ถูกฝัง memory เอาไว้ว่า มีแต่คนทอดทิ้งโลกนี้ไม่ปลอดภัยนะครับอาจจะฝังมาจากตอนที่เป็นทารกก็ได้เช่นกันนะครับมันมีทฤษฎีจิตวิทยาที่ กล่าวแบบนี้อยู่ หรืออาจจะเป็นไปได้อีกกรณีหนึ่งคือ โดนโกง ลูกน้องโกงโดนเพื่อนโกงเงินไป อกหัก เพราะว่าแฟนหักอก นะเพราะว่าแฟนไปมีคนอื่นเนี่ย cheating อ่ะคือ cheating แปลว่านอกใจอ่ะทรยศหักหลังนะครับ ทีนี้พอเวลาจะมีเหตุการณ์อะไรใหม่ๆเข้ามาเวลาเปิดร้าน ลูกน้องโกงนะครับ จริงๆแล้วการเปิดร้านเนี่ยมันก็จะมีลูกน้องเข้ามาสมมติว่าเรา สมัครลูกน้องเข้ามาใช่ไหมก็จะมีลูกน้องที่ดีบ้างไม่ดีบ้างบางคนก็โกงบ้างนะครับ ก็จะมีคนเข้ามาปนๆกันนะครับ แต่ว่า ผู้หญิงคนนี้เขามี ความเชื่อ มีทัศนคติอยู่แล้วว่า โลกนี้มันมีแต่คนโกงมีแต่คนไม่ดีนะครับ เวลาเจอเหตุการณ์นะครับลูกน้องโกง จิตของผู้หญิงคนนี้ก็จะคิดว่าก็นี่ไง คนดีมันหายากเนี่ยมีแต่คนโกงก็แกมาโกงฉันนะครับ ก็เลยยิ่งทำให้ความเชื่อเนี่ยมันยิ่งฝังลึกฝังแน่นเข้าไปอีก <laughs> ยิ่งมันฝังแน่นยิ่งเป็นเวลานานเท่าไหร่เนี่ยโอ้มันก็จะยิ่งฝังนะครับ ดังนั้นเมื่อเวลาจะเปิดโอกาสใหม่ๆให้ตัวเอง ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆเพื่อที่เพื่อนใหม่ๆเหล่านั้นเนี่ยบางทีจะเป็นเพื่อนเพื่อนต่อเพื่อน หรือเพื่อนคนนั้นอาจจะมาเป็นแฟนเราในอนาคตหรือเพื่อนของเพื่อนจะมาเป็นแฟนเราในอนาคตก็ได้นะครับ เขาก็จะมีเหตุผลมาอ้างต่างๆว่าไม่มีเวลางานเยอะนะครับแล้วทันใดนั้นงานเป็นสิบๆงานเป็นร้อยๆงานก็จะมากองตรงหน้าเขาเลย เขาก็จะเอางานมาวางเอาไว้ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยไม่ต้องรู้จักคนใหม่ๆไม่ต้องไปเจอคนใหม่ๆแต่จิตใจของตัวเองเนี่ยคืออยากได้ความรัก นี่คือเป็นหนึ่งในเหตุการณ์นะที่ เกิดขึ้นจากปมในใจนะครับซึ่งเราสามารถค้นปมได้เราสามารถแก้ปมได้ถ้าเรารู้ว่าชีวิตวัยเด็กคืออะไร นะคืออะไรที่สร้างให้เป็นปมหรือถ้าเราไม่รู้ชีวิตวัยเด็ก CBT ก็ยังแก้ได้นะครับ CBT นะเน้นความคิดเหตุผลเน้นอารมณ์อะไรแบบเนี้ยอาจจะไม่ได้มุ่งเน้นที่ตรง ชีวิตวัยเด็กนะครับมันมีวิธีแก้ปมเยอะแยะมากมายนี่เป็นเคสที่1นะที่พี่เข้มยกตัวอย่างนะ เคสต่อไปนะครับเคสที่2คือ มีผู้หญิงคนหนึ่ง มีแฟนนะแฟนก็ทำร้ายโอ้เคสนี้น่าสงสารมาก เพราะผู้หญิงคนนี้ เป็น โรคนะครับก็คือพวก panic อย่างนี้นะแล้วพวก panic เนี่ยมันมีเพื่อนนะโรคพวกนี้มันมีเพื่อนมันเหมือน เบาหวานความดันไขมันอะไรพวกนี้มันจะมาด้วยกันใช่ไหมหัวใจเนาะ โรคคู่ซี้นะของ panic ก็คือซึมเศร้าแล้วก็ OCD นะ OCD ก็คือย้ำคิดย้ำทำนะครับ panic วิตกกังวลพวกนี้มาด้วยกัน นะครับ ผู้หญิงคนนี้ก็โอ้โหเหมานะใจดีเหมาครบทุกโรคเลยนะครับ ผู้หญิงคนนี้เขามีแฟนเป็นคนที่แบบ toxic มากตบตีรีดไถเงินนะ คืออยากได้นาฬิกาอะไรเงี้ยโอ้เธอต้องซื้อให้ฉันนะ ต้องผ่อนรถให้ฉันอะไรแบบนี้ ทุกครั้งที่ผู้หญิงทำอะไรให้ไม่พอใจผู้ชายคนนี้ก็จะขู่เลิกนะ ขู่เลิกทุกครั้ง และผู้ชายคนนี้นี่แย่มากเลยนะดูถูกฝ่ายหญิงกดนะครับ ลามไปถึงดูถูกเพื่อนแล้วก็ครอบครัวของฝ่ายหญิงด้วย แล้วก็มีพฤติกรรมอะไรอีกหลายๆอย่างที่พวก narcissist เขาทำกันนะครับแต่นี่คือพี่เข้มไม่ได้วินิจฉัยผู้ชายนะว่าเป็น narcissist เพราะว่าพี่เข้มไม่ได้เป็นจิตแพทย์นะจึงวินิจฉัยไม่ได้แต่บอกว่าพฤติกรรมคล้ายคนที่เป็น narcissist หรือว่าเป็น toxic ต่างๆเนี่ยก็จะมี บุคลิกคล้ายๆแบบนั้นนะครับ ผู้หญิงคนนี้ก็มักจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอเสมอๆนะครับ ถ้าเกิดว่าขาดแฟนเนี่ยแปลว่าขาดรักขาดรักแปลว่าเราไม่มีคุณค่านะครับ ไอ้ตรรกะวิธีคิดแบบนี้มันเกิดขึ้นในใจของผู้หญิงคนนี้โดยที่ เขาไม่รู้ตัวหรอกนะแต่มันแบบมัน auto run นะมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับ ผู้หญิงคนนี้ต้องการความรักมากนะครับและเธอมีวิธีคิดแบบแปลกๆด้วย ก็คือ ถ้าไม่มีแฟนเนี่ยจะต้องตายเพราะว่าเราเป็นโรคเนี่ยเดี๋ยวโรคเนี่ยกำเริบขึ้นมาเดี๋ยวเราจะกรีดนะกรีด ทำให้ตัวเองตายเนี่ยแหละนะ ก็เลยจำเป็นจะต้องมีแฟนนะครับก็คือมีแฟนแต่ละคนเนี่ยก็ทำร้ายทั้งนั้นเลย ถ้าไม่ทำร้ายร่างกายก็ทำร้ายจิตใจหรือไม่ก็เป็นทั้งสองนะครับแล้วก็โอ้โหดูถูกสารพัดนะครับก็จะดึง เอาพวก ผู้ชายที่ เป็นนิสัยแบบเนี้ยเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็ไม่ยอมแก้ปมนะบอกว่าโอ๊ยปมนี้ไม่เกี่ยวฉันมาปรึกษาแกเนี่ย แกต้องให้คำปรึกษาฉันแกต้องเอาผู้ชายคนนี้กลับมาให้ฉันให้ได้ คนอื่นเส้นทางใหม่ๆแกมาพูดอะไรเพ้อเจ้อฉันไม่เอาฉันต้องเอาผู้ชายคนนี้เป็นแฟนเท่านั้นแล้วมันต้องเป็นคนดีเป็นคนที่ฉัน เป็นคนที่รักฉันก็พอนะครับโอ้พอพี่เข้มได้ยินว่า ต้องให้ผู้ชายมารักฉันก็พอเนี่ยพี่เข้มหงายหลังเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า คำว่ารักของแต่ละคนเนี่ยนิยามต่างกัน แล้วก็จะมาร้องไห้พี่เข้มฟังบ่อยๆว่า ถ้ารักแล้วทำไมเขาทำแบบนี้นะครับ เราก็อธิบายแบบซ้ำๆบ่อยมากว่าก็ที่เขา มีความรักและเขาทำแบบนี้เพราะว่า เขาเป็นพวก narcissist ไงเขาเป็นพวก toxic ไงพวก toxic เวลามันแสดงความรักมันก็เป็นแบบนี้แหละนะ ก็ต้องพูด ให้เข้าใจอะว่า มุมมองความรักของเขากับเรามันต่างกันนะครับ ก็ไม่ยอมเปิดเส้นทางใหม่ๆไม่รู้จักคนที่เป็นใครใหม่ๆเพราะว่าตัวฉันเนี่ยเป็น panic นะ ก็จะมีเหตุผลประมาณนี้มาขวางนะครับไม่ให้เจอกับ เส้นทางใหม่ๆมันแก้ไม่ได้เรื่องนี้มันแก้ไม่ได้ต้องเป็นทางนี้เท่านั้นเนี่ยก็ท้ายสุดแล้ว ปลายทางของความคิดอ่ะก็จะมุ่งไปสู่การคิดซ้ำวนนะ แล้วก็ นั่นแหละก็คือ ไม่ได้มองเห็นคุณค่าตัวเองแล้วนะครับก็จะมีการทำร้ายนะตัวเองต่างๆนะครับไปจนถึง การจบชีวิตนะครับก็เป็นอะไรที่แบบน่ากลัวมากนะครับคือคิดอะไรเยอะแยะมากแต่สุดท้ายจุดมันก็จะวนวนวนแล้วก็กลับไปที่จุดเดิมก็คือ จุดนั้นนะครับจุดการทำลายชีวิตตัวเองนะครับ แล้วก็ไม่บำบัดด้วยเคสนี้เป็นเคสที่ไม่ให้ความร่วมมือในการบำบัด แต่จะเข้ามาปรึกษาปัญหาชีวิตเพื่อ จะเอา ผู้ชายคนนี้กลับมาเป็นแฟนให้ได้ และเขาต้องเป็นแฟนที่รักเราด้วยนะปัญหาก็คือ คำว่าแก้ให้ไม่ได้นี่ก็ห้ามพูดนะ <laughs> เพราะว่าเขาเป็นโรคเนี่ยช่วยไม่ได้เนี่ยเป็นคำห้ามพูดนะครับ นี่ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับ อีกเคสหนึ่งคือเคสของตัวพี่เข้มเองอ่ะอันนี้แฉตัวเองละ หลังจากที่พี่เข้มอกหักรุนแรงนะครับเพราะตอนนั้นรักตัวเองไม่เป็นนะครับไม่ได้แก้ปมในใจตัวเองนะครับ ก็เลยอกหักรุนแรงนะครับทีนี้พอลุกขึ้นมาค่อยๆแก้ปมหัวใจตัวเองไปเรื่อยๆนะครับมีการทำจิตบำบัดหรืออะไรแบบนี้ ไม่ถึงขนาดพบผู้เชี่ยวชาญแต่ว่าเพื่อนเราก็เรียนจิตวิทยามาด้วยกันนะครับเขาก็ทำเป็นนะครับก็มีการปรึกษาเพื่อนคุยกับเพื่อนไป นะ มีการทำจิตบำบัดบ้าง นะทำกับเพื่อนนะ แล้วก็ ศึกษาเรื่องนี้อยู่แล้วมันก็เลยเป็นเร็วนะครับมันก็เลยหายเร็วแต่ตอนที่ยังหายไม่สนิทนี่แหละ มันก็มีประเด็นนะครับ คนที่พี่เข้มแอบชอบเนี่ย นะมาชวนไปกินข้าวโอ้คนนี้ปลื้มมานานตั้งแต่สมัยเรียนนะตั้งแต่สมัยประถมอนุบาล <laughs> หุ่นสีผิวนิสัยเสียง ฐานะทางสังคมฐานะทางการเงิน โอ้คนนี้พี่เข้มนี่แบบปลื้มมากๆเลยทุกอย่างตรงสเปคหมดนะครับ คนนี้พี่เข้มก็เลยดองแชทเขาเอาไว้นะครับ เขามาชวนไปกินข้าว ทีนี้พี่เข้มก็เกิดเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟัง นะครับแต่เป็นเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นเพื่อนที่ไม่ได้เรียน จิตวิทยาละเป็นเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งเพื่อนคนนี้เขาก็จะนักเลงนักเลงหน่อยเขาเป็นคนตรงๆไอ้ชอบบอกรักเลยนะครับ ตัวพี่เข้มไปอีกทางแต่ใจพี่เข้มไปอีกทาง พี่เข้มก็จะหาเหตุผลอันนั้นอันนี้มาเป็นเหตุผลที่ทำให้พี่เข้มเนี่ยไม่ไปกินข้าวกับเขา นะครับ ก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ย ยังไม่พร้อมเลยอ่ะเพราะว่ายังอกหักอยู่ ยังไม่พร้อมเลยอ่ะเพราะว่าเนี่ยผมยาวอยู่ยังไม่ได้ไปตัดรู้สึกตัวเองยังไม่หล่อนะครับ ยังไม่ได้โกนหนวดเลยอย่างเงี้ย <laughs> เหตุผลนี้พี่เข้มไม่รู้พูดหรือเปล่าแต่ในใจพี่เข้มแบบคิดนะ เพื่อนพี่เข้มก็เลยพูดใส่หน้าพี่เข้มว่า แล้วจะหาอะไรมาเป็นเหตุผลอะไรเยอะแยะ มาหาเหตุผลเนี่ยเดี๋ยวพอมีเหตุผลนี่พอแก้ปัญหานี่เดี๋ยวก็มีเหตุผลอื่นอีก โอ้โหมันทำให้แบบสะท้อนเลยนะเพราะว่า มันก็เหมือนเคสแล้วๆที่เล่ามานะครับ ตัวพี่เข้มเองเคลียร์ปมไม่หมดนะ หนึ่งเลยคือ เรากลัวการโดนปฏิเสธ เรากลัวความเจ็บปวด เรามี belief system มีความคิดความเชื่อบางอย่างที่บอกเราอะ เรามีความกลัวตรงเนี้ย นะ อาจจะเป็นเพราะตอนเด็กๆเนี่ยเราโดนคนในครอบครัวทำร้าย แล้วคนคนนี้เขามีลักษณะคล้ายคนที่ทำร้ายเรา ก็เป็นไปได้นะครับ เราอาจจะโดนปฏิเสธมาตลอดนะความรักเนี่ยโอ้โหผิดหวังมาตลอดเลยไม่ค่อยเคลียร์ปมไม่ใช่ตอนเด็กๆไม่เคยเคลียร์ปมนะครับจนกระทั่งอกหักล่าสุด ที่รุนแรงเนี่ยนะครับถึงได้มาตระหนักว่าต้องมีอะไรผิดปกติสักอย่าง นะครับ ก็เลยต้องมานั่งเคลียร์ปมตัวเองนะครับแล้วก็พบผู้เชี่ยวชาญซึ่งก็เป็นเพื่อนเราเนี่ยนะครับ แล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอไม่เป็นที่รัก เนี่ยโอ้โหมันเห็นภาพแบบชัดมากเลย ตอนที่เพื่อน คนที่พูดตรงๆเนี่ยนะครับมาบอกเราเนี่ยนะครับหน้าชาเลยนะ หน้าชาเลยเพราะว่า มันจริง ที่เขาพูดอะมันจริง แต่เขาก็ไม่ได้หวังร้ายกับเรานะครับเราก็เลยต้องมาเคลียร์ตัวเองใหม่ละ รู้แล้วว่ามันมีสิ่งผิดปกติที่เราเคลียร์ไม่หมด นะครับ ก็เลยเคลียร์ตัวเองไปเยอะแยะนะครับอีกหลายเปาะนะครับ วันนี้พี่เข้มก็เลยเอาวิธีแก้ไขมานะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ในเคส3เคสเนี่ยรวมเคสที่พี่เข้มเป็นด้วยเนี่ยนะครับ มีวิธีแก้ไขเนี่ยหลายวิธีเลยนะครับ วิธีแรกคือพบนักจิตวิทยาหรือว่า นักจิตบำบัดนะหรือผู้เชี่ยวชาญก็ได้ ตาม เขาเรียกตามปมตามแผลใจหรือว่าตามโรคที่เพื่อนๆเป็น นะครับ เนี่ยคือวิธีที่1นะแล้วเป็นวิธีแรกที่แนะนำนะครับเพราะมันตรงจุดกว่ามันเคลียร์กว่าการอ่านหนังสือเล่ม2เล่มเนี่ยบางทีไม่ได้ช่วยนะ บางทีต้องพบผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วแม้ว่าคุณจะเป็นผู้เชี่ยวชาญแต่คุณเคยพบผู้เชี่ยวชาญมาก่อนก็ไม่ใช่เรื่องน่าอาย นะครับมันดีซะอีกที่เราได้เราได้ค้นพบปมตัวเองดีซะอีกที่เราได้กล้าเผชิญหน้านะครับ เพราะก็มีนักจิตหลายคนเคยพบจิตแพทย์มาก่อน แล้วก็มีใครหลายคนที่ต้องเคลียร์ปมมาก่อนนะครับมันไม่ใช่ว่าเกิดมาชีวิตฉันไม่มีปมเลยแล้วฉันมาฮีลให้คนอื่นนะครับมันเป็นไปได้ยาก ถ้าใครที่พูดอะไรแบบนั้นออกมาพี่เข้มจะขอแบบ ขอรีเช็คหนักๆเลยอ่ะว่าทฤษฎีและสิ่งที่เขาพูดเนี่ย เชื่อได้ไหม นะ เพราะทฤษฎีของนักจิตวิทยาบางคนเนี่ยเขา ไม่ให้เปิดเผยเรื่องของตัวเอง แต่นักจิตวิทยาบางคนกลับบอกว่าเฮ้ยการ เล่าเรื่องตัวเองเป็นเคสตัวอย่างเนี่ยก็บางทีมันถือเป็นการเปิดใจเหมือนกันนะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะเชื่อนักจิตคนไหนนะครับ ทีนี้ข้อที่2นะครับ ถ้าสมมติว่าแล้วเรายังไม่พร้อมที่จะพบนักจิต ตอนนี้ล่ะนักจิตบำบัดหรือนักจิตวิทยาก็ได้ ทำอะไรได้บ้าง นะข้อที่2ก็คือ ลองเขียนดูอารมณ์ความรู้สึกเชิงลบของเรา และลองหาสาเหตุกับมันว่ามันเกิดอะไรวัยเด็กของเราเคยเจออะไรมาก่อน ที่ทำให้เกิดอารมณ์แบบเดียวกันนี้นะครับ แล้วก็แบ่งเป็นช่องๆช่องแรกอะไรที่เราแก้ไขได้ให้เราแก้ไข ช่องที่2คืออะไรที่เราแก้ไขไม่ได้ ช่องนี้คือเราต้องปล่อยผ่าน ส่วนช่องที่3คืออะไรที่เราไม่อยากแก้ไข โอ้อันนี้การค้นหาตัวเองในมุมเนี้ยยากนี่เหมือนประเด็นของพี่เข้มอะ ตัวเราไม่อยากแก้ไขเราไม่อยากตัดผมอะเราไม่อยากไป เดทกับเขาอะมันไม่อยากไปกินข้าวกับเขาอะ เราไม่อยากแก้ไขอะเราก็เลยหาเหตุผลอะไรร้อยแปดพันเก้า สามเคสที่เล่าให้ฟังเนี่ยมีทั้งนั้นเลยนะ ก็ลองสังเกตดูนะครับการเขียนเนี่ยจะช่วยเรานะครับ ข้อที่3คือ การทำงานกับตัวตนวัยเด็กของตัวเอง ก็คือ การจินตนาการว่ามีตัวของเราตอนเด็กๆในวันนั้นที่เราโดนทำร้ายที่เราเจอเหตุการณ์รุนแรงนะครับที่มันเจอเหตุการณ์หน้าสิวหน้าขวานหรือหน้าหวาดกลัวการสะเทือนขวัญในเชิงอารมณ์สะเทือนอารมณ์นะครับ โอบกอดตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นกลัวเศร้า รู้สึกถูกทอดทิ้งนะครับปลอบตัวเราในวันนั้น ให้อภัยตัวเอง 100% นะครับ ให้อภัยคนที่รักไอ้คนที่ทำร้ายเรานะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำงานกับตัวตนวัยเด็ก นะครับแต่จริงๆวิธีนี้ มันยาวกว่านี้นะครับแต่เบื้องต้นก็ทำประมาณนี้นะครับ ข้อที่4นะครับ อะไรที่เราทำได้ทำเลยเพราะนี่คือวิธีแก้ไข การ ผัดวันประกันพรุ่ง ลองสังเกตดูเราผัดวันประกันพรุ่งเราเป็น perfectionist ไงเราอยากให้อะไรมันดีแบบ 100% เราจึงทำ อย่างพี่เข้มเนี่ยโอ้โหอยากให้มันดี 100% ต้องทำนั่นทำนี่ต้องแต่งหน้าแต่งตัวอะไรก่อน ไม่พร้อมนะครับ ก็จะหาเหตุผลมาขวางทางไว้นะครับ วิธีแก้คือทำได้ทำเลยไม่ต้องหาเหตุผล ต้องมีเพื่อนก่อน อย่างเคสแรกก็เหมือนกันนะต้องมีงานอะไรมาเต็มจัดเวลาให้ดี หรือไม่ก็เบางานตัวเองลงแล้วก็ไปใช้ชีวิตของตัวเองซะถ้าไม่งั้นตัวเองก็คือยังเครียดอยู่แบบนี้นะครับทำได้ทำเลยนะครับ ก็เป็นข้อที่4นะครับต่อไปข้อที่5สมมติข้อที่4มันน่ากลัวเกินไป เรายังไม่พร้อมเรายังกลัวตัวเองจะช็อกนะครับโดยเฉพาะบางเคสที่เป็น แพนิคหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้อที่5คือสัมผัสความกลัวทีละเล็กทีละน้อยแบบมี step นะครับ คำศัพท์ในเชิงจิตวิทยาเนี่ยเขาเรียกว่า systematic desensitization นะคือการขจัดความกลัวอย่างเป็นระบบนะครับก็ลองแบ่งดูว่า จาก ข้อ1ลองแบ่งเป็นข้อๆ8ข้อประมาณนี้ ข้อที่8เนี่ยคือความกลัวขั้นสูงสุดคือกลัวการออกเดทกลัวการรู้จักเพื่อนใหม่ๆนะครับเราก็ลองดูว่ามีอะไรที่ทำให้เรากลัวเราแบ่งเป็นขั้นตอนเป็น step เป็น step เลย step แรกอาจจะคุยกับเพื่อนผ่านโทรศัพท์สัก5นาทีก่อน อันนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเป็นระบบไปเรื่อยๆจนถึงขั้นที่8นะครับอันนี้ลองแบ่งด้วยตัวเองดูนะครับ แต่เอาจริงๆอ่ะ นะ ถ้าแนะนำจริงๆเลยเนี่ยคือผู้เชี่ยวชาญอาจจะช่วยเราได้นะครับคำแนะนำเพิ่มเติมคือถ้าคุณป่วยเช่นเป็นโรคซึมเศร้า อาจจะมีการต้องรับยาต้องทำ เขาเรียกอะไรต้องรับยากับจิตแพทย์นะครับ และถ้ามันยังไม่หายสักทีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซึมเศร้าไบโพล่าหรืออาการอื่นๆเช่น OCD ย้ำคิดย้ำทำหรือว่าเป็นวิตกกังวลเป็นแพนิคต่างๆถ้าคุณมีการรับยาแล้วเนี่ย มันยังไม่ได้ดีขึ้นเนี่ยพี่เข้มแนะนำให้คุณเนี่ย หานักจิตบำบัดเพิ่มเติมนะเพราะบางทีจิตแพทย์ไม่ได้ refer คุณไปหา นักจิตบำบัดนะครับ โอ้รับรองคุณจะได้ใช้ชีวิตแบบที่คุณอยากเป็น นะ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องรับผิดชอบต่อทางเลือกของคุณนะถ้าคุณเลือกแล้วว่าโอ้อยากมีแฟนน่ะ คุณจะต้องไม่รังเกียจตัวเองไม่รังเกียจเส้นทางที่ทำให้คุณมีแฟน นะครับมันอาจจะมี step และมีขั้นตอน เวลาที่เรานั่งเขียนนั่งทบทวนตัวเองเนี่ยบางทีเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยความกลัวเนี่ยมันไม่ได้มีเหตุผลสักหน่อย ดังนั้นนะครับสิ่งที่พี่เข้มแนะนำก็คือ จริงๆก็ควรพบผู้เชี่ยวชาญนะครับ ไม่ต้องเป็นพี่เข้มก็ได้นะเป็นใครก็ได้นะที่เชี่ยวชาญ ในเรื่องของการให้คำปรึกษาในเรื่องของการทำจิตบำบัดนะครับ ดังนั้นนะครับก็ ลองไปสังเกตดูนะครับเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่พี่เข้มมาเล่าให้ฟัง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนนี้พี่เข้มยังไม่ได้ทำการ จิตบำบัดแล้วอะ เพราะชีวิตวัยเด็กของพี่เข้มนี่โดนทำร้าย <laughs> โดนทำร้ายร่างกายอะไรมาเยอะนะครับก็เลยต้องมาทำจิตบำบัดกันตอนโตนะครับแล้วบางทีทำแล้วนี่มันยังมีอะไรบางอย่างที่มันค้างอยู่ เราต้องเผชิญหน้ากับมันแล้วล่ะนะถ้าเราอยากมีชีวิตที่เราต้องการจริงๆรับผิดชอบกับทางเลือกตัวเอง โอเคครบถ้วนเนาะ ก็เป็นเคสตัวอย่างนะ 2-3 เคสนะครับเรื่องบางเรื่องเนี่ย เราไม่สมหวังอ่ะเพราะว่าโลกในใจของเรานี่เองครับมันไม่ได้เกิดจากภายนอกนะ มันไม่ใช่โอ้ยก็โลกมันน่ากลัวก็มันมีแต่คนเนี่ยน่ากลัว ก็มันมีแต่คนร้าย เป็นเพราะบางทีจิตของเรานี่เองนะครับที่ บล็อกตัวเองไว้นะครับ โอเคครบถ้วนนะเพื่อนๆเจอกันในคลิปอื่นๆของช่องนะครับยินดีต้อนรับนะที่นี่คืออู่ซ่อมความรักนะครับอยู่กับผมพี่เข้มเข้มมาริวัฒน์แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ ในคลิปต่อๆไปนะครับ ผู้เชี่ยวชาญนะครับพวกนักจิตบำบัดอะไรพวกเนี้ยเขาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เพื่อนๆคิดนะ แล้วพบกันนะครับสวัสดีด้วยครับ